อยู่แหลมเทียนครับวันนี้
ไอ้หนุ่มเรืออวนหน้านวลน้องของแนงนาง ฝ่าคลื่นเสียงตายอวนลากลำบากทุกคนสุดขอบฟ้า
<laughs> มาเที่ยวหามังเงอะ
ปลาดิ้นรนสุดเววา น้ำตาแทบหล่นจากพี่น้องต้องจำทน
เข้าสู่วิถีชีวิตแบบเต็มตัวเลยเต็มกำลังเลยทีนี้
เมื่อยามฝนหล่นต้องทนเหน็บหนาว
วางไว้ดิ
ไม่ต้องทำมันก็ไม่มีปัญญาอะไรจะโกง
เอาลมหน่อยตูดลมหน่อย
หน้ามรสุมติดลมค้างเกาะสมุย เคยได้นั่งคุย
นึกว่าน้องหมดแล้ว
อันนี้แมงดานะครับมันกินได้ปะเจเนี่ย ฮะ กินไม่ได้เหรอแมงดาแบบนี้
แสนอดสู้ มองดูตัวเราอย่าเพลงตู้ เอาปูกุ้งเผาตั้งวงกินเหล้า เมื่อคราวหยุดงาน
นุ่ม
ถ่ายดีนะมันถ่ายถังขาถังแข็งแม่
โอ้ไม่ได้เห็นหรอก ผมนี่เก็บเซฟสุดยอดแล้ว
ห่วงคนชื่อแดงอยู่ร้านข้าวแกงแพงลอย ไอ้หนุ่มเรือหอยมาเฝ้าเรือเข้าทุกวัน
โอ้โห ปู
หนุ่มคิวรถคอยอยู่เหมือนกัน จากที่นี้เห็นที่ไม่
<laughs>
พักออกวันละ
ตอนไปต่อยห้อยทำไมไม่บ่นว่าหนูวะ
ตั้ง 10 กว่าวันถึงลงแข่งขัน
เสือฉันยาวก็ไปใส่กางเกงขาสั้นมันจะขาวได้ยังไง
ก็คงพ่ายแพ้
อะไรก็ไม่คุ้ม ไปต่อยห้อยอ่ะมอง หาเสือยาวก็ไม่ใส่กางเกงขาสั้น ใส่ก็หนึ่งเกงขายาวใส่ เกงขายาวใส่ มีอะไรก็โดด
ลมเบาโบกโบยพัดโชยและคลื่นซัดหนาวสั่น
ไอ้
จอดเรือหลายวัน รอค่าน้ำมันที่แพ้มีคนร้ายมุ่งหมายรังแก เป็นแนวหลังคอยตามต่อแย่ตำรวจครับช่วยจับตาแล เห็นที่จะแย่กันแน่คราวนี้
ตาสวัสดี
ว่าของ
เตือนแกเพราะฉันหวังดี ฉันไม่อยากให้แกเสียใจนะ
เอายังไงก็ขอบใจกันแล้วกันนะ แต่ไม่ต้องห่วงฉันหรอก ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่
งั้นก็ตามใจ ฉันขอให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วกัน
โคตรสวยเลยนี่
ได้แค่มอง แต่ว่ามือต้องไม่ได้ มองเธอเดินจากไป เห็นของเขา ก็เพิ่งรู้ ที่จริงเธอมองฉันแค่เงา เจ็บแค้นเท่าไร แต่ก็ทำอะไรไม่ได้
ได้ช็อตเด็ดเลย
ไหนเธอเคยบอกว่าจะรักกัน
ได้ช็อตเด็ดเลยเนี่ย
แต่ไม่กี่วัน เธอก็กลับมาแปรผัน เจ็บแค้นเท่าไร แต่ไม่รู้ทำอย่างไร อยากให้เธอตา แต่ก็คง ไม่คุ้มค่า เพราะว่ารักไม่ได้มีไว้ข้างมา และฉันก็ไม่อยาก
ปูขี้เกียจครับทุกคน
พอเวลาที่เขาชวนไปไป
มัน สงสัยมันไม่ทำอะไรเลยมั้ง มันอยู่เฉยๆจนนับทึบเกาะ ทำตาปิ๊บๆไปดิ เนี่ย มันพูดได้คงพูดอ่ะ ไอ้นี่บ้าวะ
น้ำทำไมไม่พูด
ปูหาเลยนับทึบขนาด มันทำอะไร
หนักมันพูดได้นะ
นอนอย่างเดียวเลยมึง
ฟังภาษาไม่ออก
มันนอนอย่างเดียวเลยปู
ปานมันอ่ะ
โอ้ตายแล้ว แหกลงแล้ว
นะแต่ไม่ว่ามันนั่นน่ะเนาะ
เหรอ ขี้เกียจหรือเปล่า
มันไม่ได้ว่าขี้เกียจหรอกมันบอก
มันทำไมนี่นับถึกเต็มเลย ตัวก็ไม่โตนะวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่นั่นเนี่ย เหรอ อ๋อมันอยู่ใต้หินใช่ไหม
ทำไมเขาต้องทำกับเราแบบนี้ด้วย ไม่เข้าใจ
มันก็เลยแบบ
ทำใจเถอะจิ
ประหลาดประหลาด
ถึงคนอื่นเขาไม่รักเรานะ เราก็รักตัวเองดีกว่า
ไม่เข้าใจ ทำไมต้องทำอย่างนี้กับเราทำเหมือนกับเราไม่มีตัวตนอย่างนั้นน่ะ ไม่ต้องหลอกกันด้วย
แล้วแกจะโวยวายให้ได้อะไรขึ้นมา แกคิดเหรอว่ามีแกคนเดียวในโลกที่ไม่มีตัวตน
ถึงว่าเนี่ยจำดีๆจำมึงเอา
ขอร้องละจิ
สองคนนั้นหมดนะของถูก
อย่าทำอะไรโง่ๆเลยนะ เชื่อฉันเถอะ มันไม่คุ้มกันหรอก
เพราะว่ารักไม่ได้มีไว้ข้างมา และฉันก็ไม่อยากเข้าไปอยู่ในนั้น
ปลาดาว
ถึงรัก เธอเพียงใด แต่พูดถึงคุกที่ไรเพื่อนบอกอย่าเข้าไป
ปลาดาว
ถ้าข้างในสบายกูคงไม่ออกมา
ดาวต่างดาวกระจายดาวรวมตัว
ได้แต่มอง
หรือว่าดาวมหาลัย
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ มองเธอเดินจากไป
โอ้โหเลยเลย
เขา
ตูเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนท้ายเนี่ย
นี่ตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย
สุดท้ายก็ว่างเปล่า
แป๊บครับ
ฉันเป็นแค่เงาไม่มีตัวตน
หาคอนเทนต์หน่อย เอาเดียว เอาเดียวเดียว อายเขานะ เออ
ไปขอเพียงแค่เชื่อมัน และกูนั้นมีอะไรจะเล่าให้ฟัง ในตอนที่ตัวกูเองนั้นยังไม่ดัง มีคนดูถูกมากมายเชื่อนี่พูดมากยืนได้แต่งานการนั้นมึงไม่เคยจะทำกูเลยไม่ฟังคำคนและไม่ได้สนคำใครไม่รู้จะแค่ไปทำไม
แจ๋ว
กูแค่เลือกทำไปตามใจ ใครจะมองไปแม่งไป ชีวิตกูบอกว่ากูโตแล้ว ที่ชอบฟังยังโอมเพราะว่ากู respect และทุกๆคำจากปากกูมันไม่มีคำว่า fake ก็เพราะว่ากูน่ะคนจริงนะ ใครจะมองว่ากูไม่จริงยังไง ในทุกๆสิ่งพิสูจน์ด้วยการกระทำ อ๋อ อะไรที่แย่เราก็แค่ต้อง edit มันไม่มีคำว่าสายถ้าคิดจะทำมันจริงๆ และกูแค่อยากเป็นกำลังใจให้คนที่อยากจะลงมือทำ ชีวิตจะอะไรมากมาย ทุกคนไม่ว่าใครก็ต้องตาย เป็นสัจธรรมของชีวิต ทางที่เดินก็เราเป็นคนกำหนดเองทั้งนั้น ผ่านมาไม่มีคำว่าเสียดาย ให้ถือเป็น